สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราในรายการ Heart Story
สาระดีๆเพื่อสุขภาพ
สาระดีๆเพื่อสุขภาพ
เฮ้ เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะคะ
ค่ะ พัดค่ะ
ฟิล์มค่ะ
กระต่ายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ๆเราก็มีเรื่องสำคัญที่จะพูดถึงนั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ปี สองพันยี่สิบห้าค่ะซึ่งในช่วงนี้ก็กำลังระบาดหนักเลยนะคะ
โอ้โห อืม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกคนอาจจะได้ยินข่าวสารนะคะว่าโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยกำลังระบาดหนักเลย
อ่า
วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับอาการสาเหตุวิธีการป้องกันและวิธีการรักษาโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินมาว่ามีอาการแทรกซ้อนที่น่ากังวลด้วยนะคะพี่ๆ
ยังไง ยังไงน้องกระต่าย
ถูกต้องแล้วค่ะ อาการแทรกซ้อนของไข้หวัดใหญ่ สองพันยี่สิบห้า ของเรานะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีอาการปอดอักเสบรุนแรงนะคะ ภาวะสมองอักเสบในเด็กนะคะ รวมไปถึงอาการที่อ่อนเพลียหลังจากที่ป่วยหายแล้วนั่นเองค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
น่ากลัวอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เราเห็นการแพร่ระบาดในครั้งนี้นะคะ ในวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญเรียกได้ว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ที่จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นี้ของเรานะคะ นั่นก็คือคุณออนอุมาคำวิพัฒน์นะคะ หรือพี่ต่อยของเรานั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ พี่ต่อยนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ สังกัดศูนย์หัวใจสิริกิติ์ของเรานะคะ พี่ต่อยวันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเอง
อืมค่ะ
ทุกคนพร้อมไปฟังพี่ต่อยกันแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอนุมาคำวิพัฒน์ พยาบาลวิชาชีพหน่วยสร้างเสริมสุขภาพศูนย์หัวใจสิริกิติ์ค่ะ ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดใหญ่ ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก โดยการแพร่กระจายเป็นการติดเชื้อของไวรัสในระบบทางเดินหายใจชนิดเฉียบพลัน มีการแพร่กระจายทั้งในชนิด A B และ C โดยพบชนิด A มากที่สุดค่ะการติดต่อของเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ สามารถติดต่อได้ในระบบทางเดินหายใจ โดยการปนเปื้อนอยู่ในอากาศจากการหายใจ ไอ และจาม และการสัมผัสเชื้อของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เช่น น้ำมูก น้ำลาย และเสมหะค่ะ ระยะฟักตัวของเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ จะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม วัน โดยพบว่าในวัยผู้ใหญ่จะสามารถแช่และแพร่กระจายเชื้ออยู่ในช่วง สามถึงห้า วัน ส่วนในวัยเด็กอาจจะนานจนถึง เจ็ด วัน ถึงแม้ว่าท่านจะได้รับเชื้อมาเพียงหนึ่งวัน ท่านก็สามารถแพร่กระเชื้อได้โดยที่ท่านไม่มีอาการอะไร ดังนั้นเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่จึงสามารถแพร่กระจายได้ในบริเวณกว้างและในปริมาณมากค่ะ อาการที่พบนะคะ หนึ่ง คือไข้สูงเฉียบพลันค่ะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดศีรษะ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียค่ะ การแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะ พบอุบัติซ้ำในทุกๆปีค่ะ โดยพบในประชาชนทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ แล้วก็วัยผู้สูงอายุ และจะมีอาการรุนแรงมากขึ้นในที่มีในกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายรณรงค์ให้ประชาชนได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกๆปี เพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และสามารถป้องกันความรุนแรงได้ในกรณีที่ท่านติดเชื้อค่ะ ในกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง และอยากจะแนะนำให้ท่านได้รับวัคซีนมีทั้งหมดกลุ่มเจ็ดโรคนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สอง กลุ่มวัยเด็กที่มีอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปีค่ะ สาม ผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง เช่น ผู้ป่วยกลุ่มโรคหัวใจ กลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง โรคไตวาย โรคเบาหวาน โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด และผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระยะรับยาเคมีบำบัดค่ะ สี่ ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียที่มีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง ห้า ผู้ป่วยที่มีภาวะโรคอ้วนที่มีค่าดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไป หก ผู้ป่วยที่มีความพิการทางสมองโดยไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และก็ เจ็ด หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป อยากประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกๆปีนะคะ นอกจากนี้ปัจจุบันยังมีวัคซีนทางเลือกที่เป็น อยากจะรณรงค์ให้ท่านได้รับเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกัน นั่นก็คือวัคซีนป้องกันปอดอักเสบค่ะ ในกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดอันตรายจากการได้รับเชื้อในระบบทางเดินหายใจ วัคซีนป้องกันปอดอักเสบจะสามารถป้องกันความรุนแรงในผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะรณรงค์ให้ท่านสามารถเข้าถึงวัคซีน ทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็วัคซีนป้องกันปอดอักเสบนะคะ ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ได้ให้ความสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพของผู้ป่วยกลุ่มโรคหัวใจ และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค เอ็น ซี ดี นะคะ อยากให้ประชาชนได้ร่วมรณรงค์ในการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกๆปี โดยท่านสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่งานการพยาบาลผู้ป่วยนอกทั้งในและนอกเวลา สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เคาน์เตอร์พยาบาลทุกแผนก และติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะคะ ไข้หวัดใหญ่อันตรายป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม หลังจากที่ฟังพี่ต่อยนะคะ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ไปแล้วนะคะ จากที่พี่ต่อยพูดคร่าวๆเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มเสี่ยงนะคะ เจ็ดกลุ่มเพียงเท่านั้น แต่ทุกคนนะคะต้องตระหนักถึงการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ นั่นก็คือการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ของเรานั่นเอง นะคะ ซึ่งการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ นอกจากที่เราจะฉีดนะคะตามโรงพยาบาลทั่วไปแล้วนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิการรักษาแล้วนะคะ ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ของเราก็มีการให้บริการการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากพี่ต่อยออนอุมาพยาบาลวิชาชีพชำนาญการศูนย์หัวใจสิริกิติ์ค่ะหวังว่านะคะผู้ชมนะคะจะได้รับสาระและความรู้ดีๆจากโรคไข้หวัดใหญ่ในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ๆ และก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะพี่ๆ ว่าการป้องกันคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนตามคำแนะนำและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างครบถ้วนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพบกันใหม่ในรายการ HeartStory สาระดีๆ เพื่อสุขภาพนะคะ
สุขภาพใช่ค่ะ
ใน อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไรฝากติดตามพวกเราได้ที่
ค่ะ อืมอ่าเป็น Facebook นะคะศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะแล้วก็เป็นช่องทาง YouTube ค่ะ The Heart by QSHC นั่นเองค่ะ
ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
และสวัสดี
เย้ บ๊ายบาย